มักผัวเขา
อันนี้เท่าไหร่
500
500เพลงอะไร
มักผัวเขา
มักผัวเขาปู ดูกูแต่งตัวได้กูขอเพลงมา กูแต่งตัวเกาหลีกูร้องเพลงมักผัวเขาแสนเศร้าเกินใจ อยากมี มันเป็นไปแล้ว อยากขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นที่แล้วง่ายได้มาฟังตัว 500แค่นี้แหละ อยากฟังเขาจ่ายมาอีก700 1,200บริจาคเลย
เอาจ้า
เพลงอะไรครับผม
1,500เข้าห้องพอดี
1,500ถ้าจะจ่าย 1,500จริงจ่าย 1,700เลยครับห้องพัดลมแถมถุงยางให้ด้วยหนึ่งถุงนะฮะ
เอาไปเดิน
มาเพลงต่อไป
ฮอตมาอีกแล้ว
อีกแล้วเพลงอะไรครับ
ต้อยจบ
เอาร้องให้จบเพลงเดิม เมื่อกี้จ่ายมาเท่าไหร่
500
500เหลืออีกเท่าไหร่
500
อีก500
จบเพลงโอนความเพลงเหรอ
ดูว่าแล้วไง หลอกใช่ปะ เห็นใจฉันบ้างว่าไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมเธอมายืนให้เป็นกำลังใจ จะจากเยื่อใยไปรักยังไม่กลับมา หายตัว หัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างพบกันบ้างเวลา ทางงานคืนก็
โอ้ไม่จบ
นี่เพื่อนนะเพื่อนมาแล้ว ไปจ่ายกิน400เอากูลองมาจบอีก กูใจกูเชิญหวังไม่จบ กูก็ละอายใจเสียเงินเพิ่นฮะ
เอาล้ำเดินเอาล้ำเดินเอา
ยังก็
ล้ำเดิน
ลำเดินลำเดินเบิ้ลปทุมราช
จบปะ
โอ้มันก็บอกแต่แรกเนาะ เอาขึ้นไปเอาขึ้นมา 1,000หมุนเวียน ที่ยังสีรวยแน่มันหมุนไป1,000ก็ได้ ยกมือขึ้นแล้วพนมลงลงกราบเปิ้ลเขาฝากตัวกับแฟนทุกแห่งหน ฝากชื่อเสียงเรื่องนามไว้อีกคนหนุ่มหน้ามนคนอีสานจากบางนาผัวเปิ้ลนี้อยู่อำเภอปทุมราชอยู่จังหวัดอำนาจนะแฟนจ้า ภูมิลำเนาที่ผมเติบโตมาบ้านผมรักกันบนหน้าฟ้าแฟนแฟนใก ไกลไกลไกลลืมแม่ ไกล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 ลืมแม่ทั้งพ่อแม่อยู่บ้านบ่เคยข้างลำคนลืมลาบล้นผู้ใดสุขช้า ที่ใจสภาจึงเป็นดีเอาหายคุณพ้นพันเฮ้อ เอาแต่ ดีเอาหาย
เอาคืนมา
อ่ะอันนี้รับฟังสาวคู่ตอนเนี่ยพี่น้อง ของคือกัน